สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวยพามาอยู่ที่โชว์รูมขายรถกระบะมือสองนะคะ วี แปดแปด สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวยก็จะมารีวิวนะคะ รถ Toyota สภาพสวยๆนะคะ เป็น Vigo Smart Cab เปิดแคปได้รุ่น E ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ให้กับพี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา TOYOTA VIGO สภาพเดิมๆนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ สวยขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ ขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆท่านใดที่เป็นกลุ่มลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แต่สำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่มีเครดิตนะคะ ต้องใช้เงินดาวน์เริ่มต้นนะคะ หรือเงินดาวน์ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไปนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากทางโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นขอบ สิบหก นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยนะคะ ขอบ สิบหก สภาพเดิมพร้อมใช้นะคะ ก่อนรับรถนะคะ ทางร้านมีบริการล้างขัดปั่นสีนะคะ ตรวจเช็คสภาพตัวรถก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับพี่ๆนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะคะ มีโลโก้อยู่ตรงประตูเป็นคำว่าไฮลักซ์ทั้งสองฝั่งเลยนะจ๊ะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะ ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะคะ มี ห้า สปีด Smart Cab เปิดแคปได้รุ่น E ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตัวนี้ก็อายุการใช้งานของเขาอยู่ ห้า ปีเต็มนะคะ ปีนี้เข้าปีที่ หก นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกขึ้นมาดูรถหรือไม่สะดวกขึ้นมาทำสัญญากับทางโชว์รูมนะคะ ทางเราก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ พี่ๆไฟแนนซ์วิ่งเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ พี่ๆเตรียมเอกสารไว้ให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวทางโชว์รูมของเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นถึงที่บ้านเลยนะจ๊ะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็จะมีเป็นสลิปเงินเดือน ถ้าพี่ๆท่านใดไม่มีสลิปเงินเดือน สามารถใช้เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนแทนได้นะคะ แล้วก็สมุดบัญชีนะคะ ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสองสีเลยนะคะ เป็นโทนสีดำสลับกับสีครีมนะคะ จะมีถุงลมนิรภัยหนึ่งคู่หน้านะคะ ฝั่งคนนั่งข้างนะคะ อีกหนึ่งลูกจะอยู่ตรงพวงมาลัยฝั่งคนขับนะคะ จะอยู่มุมนู้นนะคะ แล้วก็อย่างที่สวยแจ้งไว้ในต้นคลิปว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์แมนนวลมี ห้า สปีดนะคะพี่ๆ เป็นระบบเกียร์ธรรมดาค่ะ ในส่วนของเครื่องเล่นก็จะเป็นแบบใหม่แล้วเป็นแบบ built-in นะคะ จะมีช่องสำหรับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเปิดแอร์ปรับแอร์ก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะคะ เป็นแบบมือหมุน อ่า จะเป็นแบบนี้เลย ในส่วนของตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ เปิดแคปได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ มีรับประกันให้หลังการขายด้วยนะคะ นาน สาม เดือนนะจ๊ะ หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายนะคะ ฟรีค่าช่าง ฟรีค่าแรง หนึ่ง ปีเต็มจ้ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะแวะเข้ามาชมตัวรถคันนี้ สามารถโทรนัดหมายสวยล่วงหน้าได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า สี่ นะคะ ด้านหลังก็จะมีกันชนหลังให้ด้วยนะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดเครดิตดีประวัติดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไฟแนนซ์จัดได้เต็มนะคะ แต่สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่มีเครดิตนะจ๊ะ จะต้องใช้เงินดาวน์ขั้นต่ำนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ในส่วนของเงินดาวน์ที่สวยแจ้งไว้ในคลิปนะคะ จะมากหรือน้อยกว่านี้นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิต ขึ้นอยู่กับเอกสารรายได้ของผู้เช่าซื้อนะคะ และที่สำคัญขึ้นอยู่กับผลการพิจารณาของทางไฟแนนซ์นะคะ แจ้งพี่ๆให้ทราบไว้ในคลิปนี้นิดนึงนะคะ ในส่วนของเงินดาวน์นะคะ จะดาวน์น้อยกว่านี้หรือจะดาวน์มากกว่าที่สวยแจ้งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตเอกสารรายได้ของผู้เช่าซื้อนะจ๊ะ และขึ้นอยู่กับผลการพิจารณาของทางไฟแนนซ์นะจ๊ะ ออกรถไปนะคะ สวยมีโปรให้ขับฟรีอยู่ที่ สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันนะคะ มีโปรบัตรเติมน้ำมันนะคะ มามอบให้กับพี่ๆด้วยนะคะ ที่มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ ในส่วนของเอ่อโปรของบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาท แจ้งพี่ๆไว้นิดนึงว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับโปรบัตรเติมน้ำมันนะคะ ใครสนใจก็สามารถโอนจองออนไลน์กับสวยได้เลยที่มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวมาในส่วนของพวงมาลัยนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม มัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เป็นปุ่มเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง โทษทีค่ะ เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เป็นฟังก์ชันการใช้งานของเขานะคะ อ่า สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเริ่มต้นดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ค่างวดจะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าบาทนะคะ อ่า สำหรับไมล์กิโลรถคันนี้วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะคะ มีการรับประกันให้ลูกค้าต่างจังหวัดออกได้นะคะ กรณีที่จองแล้วจัดไม่ผ่านนะคะ เรายินดีคืนเงินมัดจำให้กับพี่ๆนะคะ จองแล้วจัดไม่ผ่านจะมีอยู่ หนึ่ง คือลูกค้าติดแบล็คลิสต์แล้วไม่แจ้งนะคะ สอง ก็คือ ลูกค้าที่เคยปล่อยรถยึดนะคะ แล้วก็ไม่ได้แจ้งกับทางร้านนะคะ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเครดิตล้วนๆเลยนะคะ กรณีที่จัดไม่ผ่านนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยนะคะ หรืออยากจะปรึกษาในเรื่องของเครดิตของตัวเองนะจ๊ะ หรือจะปรึกษาในเรื่องของเงินดาวน์ว่าถ้าเราจะดาวน์มากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เราจะดาวน์ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ได้ไหม สามารถดาวน์ได้นะคะ ยิ่งดาวน์เยอะเราก็ยิ่งผ่อนน้อยลงนะคะ ใครสนใจนะจ๊ะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมจุดไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามสวยได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า สี่ นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ